ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า อะไรเอ่ยใสๆ
นี่คือเฟียงนะคะ หรือว่าวุ้นในกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง แบบนี้ค่ะเหมือนเยลลี่เลย
นี่เราก็นำมาใส่ถุงเพื่อจะนำไปขายนะคะ ดูสิไม่มีน้ำผสมเลยนะ มีแต่ตัววุ้นล้วนๆเลยจ้า ก็เราเป็นมือใหม่เนาะ ก็เลยจะต้องมีการชั่งน้ำหนักนะคะ นี่ตักใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะ ดูน้องเขาใส ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาตินะคะ จะเอาไปทำเป็นยำ ทริคเด็ดของแม่ค้านะคะ นี่การทำให้ถุงมันพองๆแบบนี้มันทำให้ดูมีปริมาณเยอะขึ้นนะ ที่จริงแล้วน้ำหนักก็เท่ากันทุกถุงนั่นแหละ นะ นี่จ้ะยางมัดถุงแกง ก็มัดแบบนี้เลย เสร็จแล้ว มาชั่งนิดนึงนะ จากนั้นก็ทำต่อเลยค่ะ ตักแล้วก็ชั่งนะคะ ตักแล้วก็ชั่ง เพื่อที่ปริมาณจะได้เท่ากันนะ ตักไม่ทันคนซื้อนะ ก็เลยต้องเอามาตักที่หน้าบ้านค่ะ ตักไปด้วยขายไปด้วยไปเลยนะคะ เดี๋ยวก็ชั่งก่อนนะ ก็ใช้หนังยางรัด แล้วอ่ะ หนังยางขาดจ้ะทุกคน มัดใหม่มัดใหม่ถุงนี้ดูเล็กนะคะ ทำให้มันพองๆนิดนึงแล้วหนังยางขาดอีกแล้ว อ้าวเส้นนี้ก็ขาด มัดใหม่ เรียบร้อยจ้ะ ทีนี้ก็ตักต่อไปเลย ตักแล้วชั่งนะ สนุกมากเลย สนุกตอนตักกับตอนมัดนี่แหละ แต่จะสนุกยิ่งกว่าก็คือตอนรับตังค์จ้ะ <laughs> เริ่มถนัดแล้วจ้ะเนี่ยทำบ่อยทำบ่อยเริ่มเชี่ยวชาญแล้วนะคะ แบบนี้ มัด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  ระหว่างนี้ก็จะมีลูกค้ามาซื้อหน่อไม้แล้วก็ซื้อเฟี้ยงรวมกันไปด้วยนะคะ เราก็รับเงินไปด้วย บรรจุไปด้วยนะคะ ซื้อเยอะก็ใส่ถุงให้เขาไปด้วยเลย แบบนี้ เรียบร้อย เก็บตังค์ไว้ นี่ มีทั้งหน่อไม้แล้วก็มีทั้งเฟี้ยงนะคะ เพราะว่าเขาจะกินคู่กันค่ะ ยำเฟี้ยงแล้วก็ กินกับหน่อไม้ต้มนะคะ อร่อยมากๆเลย การที่เราชั่งตวงลูกค้าก็จะมั่นใจได้นะคะ ว่าไม่ถูกโกงค่ะ เพราะว่าเราชั่งเท่ากันทุกถุงนั่นเองค่ะ หมดแล้วจ้ะ